สวัสดีจ้า วันนี้มาพบกับช่องมาชมพระเครื่องพระเหมานะคะ ก็จะเป็น อี พี ที่ สี่ร้อยสามสิบ แล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องนะคะ มาให้รับชมหลายรายการนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจนะคะ ก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันเลยนะจ๊ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะ สำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะคะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ โอเคนะคะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เราก็จะไปรับชมพระรายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สองนะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สองนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามนะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่นะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่สี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ห้านะคะ โอเคนะคะ สำหรับพระรายการที่ห้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่หกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่หกนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่เจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เจ็ดนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่แปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่แปดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่เก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่เก้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสองนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสองนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบสี่นะคะ โอเคนะสำหรับพระรายการที่สิบสี่นะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สิบเก้านะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสองนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ ยี่สิบสี่นะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สามสิบนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเอ็ดนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับรายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับรายการที่สามสิบสองนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสามนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับรายการที่สามสิบสามนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับรายการที่สามสิบสี่นะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบห้านะคะ โอเคนะคะสำหรับรายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับรายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับรายการที่สามสิบเจ็ดนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สามสิบแปดนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับรายการที่สามสิบแปดนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สามสิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับรายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ สี่สิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบเอ็ดนะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบเอ็ดนะจ๊ะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบสองนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบสองนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบสามนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบสามนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบสี่นะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบสี่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบห้านะจ๊ะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบห้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบหกนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบหกนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบแปดนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบแปดนะจ๊ะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่สี่สิบเก้านะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปก็จะเป็นรายการที่ห้าสิบนะคะ โอเคนะคะสำหรับพระรายการที่ห้าสิบนะคะ โอเคนะคะ ก็รับชมพระทุกรายการแล้วนะจ๊ะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะ สนใจก็โทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง นะคะ หรือขอรูปเพิ่มเติมที่ ไอ ดี ไลน์ นะคะ ก็จะเป็นเบอร์ ศูนย์หกสอง นะคะ หกหกสี่ สองสองสี่หนึ่ง เหมือนกันเลยนะจ๊ะ มีบริการเก็บปลายทางนะคะสำหรับลูกค้าที่ไม่สะดวกโอนนะจ๊ะ แต่สำหรับลูกค้าที่สะดวกโอนนะคะ ก็จะเป็นบริการส่งไปรษณีย์ อี เอ็ม เอส นะคะ ฝากกดไลค์นะคะ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องมาชมพระเครื่องพระเหมาด้วยนะคะ วันนี้ขอจบ อี พี ที่ สี่ศูนย์สาม จ้า